กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับ วันนี้ก็จะมารื้อฟื้นย้อนรอย deck อดีต meta นะครับนะ โอ้โห อดีตย้อนรอยนี่ meta เก่ามากครับ นั่นก็คือ deck Desperado ครับนะก็เป็น deck ทอยเหรียญหัวก้อยนะครับนะ ซึ่งแน่นอนครับผมว่าไอ้พวกเอฟเฟกต์ทอยเหรียญหัวก้อยเนี่ยมันค่อนข้างจะหวังผลยากครับ แต่ถ้าเกิดเราเล่นคู่กับ skill Master of Destiny นะครับผมนะ จะการันตีการทอยหัวก้อยครับผมครั้งแรกของเราออกชัวร์ๆคือหัวนะครับนะ แต่เงื่อนไขครับผมอย่างแรกเลยนะก็คือเราต้องใส่การ์ดครับผมที่มีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับการทอยหัวก้อยนะครับผมที่ชื่อไม่ซ้ำกันอย่างน้อย 7 ใบใน deck นะครับนะทำให้การการันตีทอยหัวก้อยของเราเนี่ยจะการันตีออกหัว 2 ครั้งและเช่นเดียวกันครับผมมันจะส่งผลทำให้ turn แรกการจั่วปกติของเราจะไม่สามารถจั่วได้นะครับนะซึ่งไม่เป็นไรครับ เราเอามาเล่นคู่กับฮอคัตนะครับนะซึ่งฮอคัตนี่ก็มีการ์ดจั่วเขาอยู่แล้ว 3 ใบ บวกกับของเราอีกทีหนึ่งพูดง่ายคือ deck เราอะมีการ์ดจั่วถึง 4 ใบ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะ ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ turn แรกเราจะไม่ได้จั่วครับผมแต่ผมรับประกันว่าเอฟเฟกนี้จะไม่ส่งผลถึงเราเท่าไหร่แน่นอน บวกกับการเล่นคอนเซ็ปต์ของออคัตครับผมซึ่งเป็นเอฟเฟกที่เรียกว่าขี้โกงอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะบวกกับ Desperado ครับผมซึ่งสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากๆได้แน่นอนนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของเอฟเฟกต์ทอยหัวก้อยของเราครับผมที่มีกันก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะตัวแรกครับผมทอยหัวก้อยตัวแรกของเราครับผม Desperado นะครับเมื่อมี monster เครื่องจักรธาตุมืดของเราครับผมนะถูกทำลายนะครับผมนะด้วยผลจากการต่อสู้ด้วยเอฟเฟกต์การ์ดก็ตาม สามารถเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษจากบนมือได้ ในช่วง battle phase ครับเราสามารถจะทำการทอยหัวทอยก้อยนะครับผม3เหรียญถ้าเกิดออกหัว 3 รอบครับผมนะ เราจะสามารถจั่วการ์ดเพิ่มได้ 1 ใบ และสามารถทำลายการ์ด monster ฝ่ายตรงข้ามครับผมตามจำนวนหัวที่ออกในการทอยหัวรอบนี้ได้นะครับนะ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้ไม่ใช่ target ดังนั้น monster ที่บอกว่าไม่รับเป้าหมาย target เนี่ยคือรับไปเต็มๆนะ อย่างเช่น ตัวหนูลูน่านะครับผมลูน่าไลท์นี้ก็โดนยิงตายแน่นอนนะครับนะ และเช่นเดียวกันครับผมถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายลงสู่สุสานไม่สิต้องบอกว่าถ้าการ์ดใบนี้ครับผมนะตกลงสู่สุสานนะครับเราสามารถนำการ์ด monster level ต่ำกว่า 7 นะครับผมนะจากใน deck ครับผมที่มีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับการทอยเหรียญนะครับผมขึ้นมือได้ 1 ใบก็ใบนี้ก็ถือว่าเป็นใบที่ขี้โกงมากนะครับนะ Twin Blade Dragon นะครับนะก็คือเมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญเข้ามาในสนามครับเลือกเป้าหมายการ์ดฝ่ายตรงข้าม 1 ใบ จากนั้นทำการทอยเหรียญ2เหรียญถ้าออกหัวคู่ทำลายทิ้งได้เลยครับ ซึ่งเอฟเฟกก็ถือว่ายากนะ แต่พูดง่ายก็คือลงไปปุ๊บเนี่ยคือ มันฝ่ายตรงข้ามต้องคิดเอาว่าจะเสี่ยงกับเราหรือเปล่านะครับนะถ้าเสี่ยงเขาก็ต้องมาเสียการ์ดกับการ์ดใบนี้กันละกัน ส่วนอาคาน่าของเราครับผมนะการ์ดทอยเหรียญใบที่ 3 ของเรา เมื่อมีช่วงคำนวณความเสียหายครับ เราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือทำให้ความเสียหายการต่อสู้ครั้งนั้นจะเป็นโมฆะทันที ก็เอาไว้เอาตัวรอดครับผมยามฉุกเฉิน ถัดมานะครับผมนะ ใบนี้ครับผมนะเมื่อการ์ดใบนี้ตกสู่สุสานจากการต่อสู้นะครับ ให้ทำการทอยหัวก้อยนะครับผมนะ หากเราทายถูกทำลายการ์ด monster ในสนามได้1ใบทันที จอมเวทกับเวลานะครับใน1 turn ครับผมให้เราทำการทอยหัวก้อยนะครับนะหากเราทายถูกทำลาย monster ฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดหากเราทายผิดทำลาย monster ฝ่ายเราของเราทั้งหมดนะครับและเราต้องรับความเสียหายครับผมของพลังโจมตีครึ่งหนึ่งของ monster ที่ถูกทำลายฝั่งเราด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นใบที่ตัดสินช่วงวิกฤตของผมได้เลยนะ มิสซิจัดนะครับนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามมีการใช้เอฟเฟกต์ใดๆครับผมใบแรกเลยนะครับนะก่อนใช้เอฟเฟกต์จะทำงานนะครับผมให้ทำการทอยหัวก้อยถ้าออกหัว2เอฟเฟกต์นั้นจะไร้ผลทันทีนะครับนะและก็เอฟเฟกต์ของมิสซิจัดเนี่ยจะทำงาน turn ละ1ครั้งดังนั้นถ้าเกิดการ์ดใบนี้หงายหน้าในสนามทุกครั้งที่ฝ่ายตรงข้ามมีการไล่ มีเสียวแน่นอนครับ แล้วก็ คาร์บอเอทครับออกหัวเราจั่ว2ออกใกล้ออกก้อยฝ่ายตรงข้ามจั่ว2นะครับนะก็ไม่ต้องห่วงครับผมเราการันตีในเรื่องของการจั่วอยู่แล้ว ถัดมานะครับผมนะFairy Box นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามมีการสั่งโจมตีให้ทำการทอยหัวก้อยนะครับหากเราทายถูก monster ที่สั่งโจมตีมาพลังโจมตีจะกลายเป็นศูนย์ทันทีทุกครั้งนะครับผมทุกครั้งที่ฝ่ายตรงข้ามโจมตีมาจะกลายเป็นศูนย์ทันทีนะครับนะและเช่นเดียวกันครับ ในช่วง Standby Phase ครับเราต้องจ่าย life point 500 เพื่อให้การ์ดใบนี้อยู่ถ้าไม่จ่ายก็คือถูกทำลายนะครับดังนั้นที่คือถ้าตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่ในสนามต่อให้เรามีทาวิศาสตร์ครับผมฝ่ายตรงข้ามก็ต้องคิดแล้วครับว่าจะตีหรือไม่ตีนะครับนะถ้าเกิดตีมานี่คือทายผิดนี่คือ monster เขาตายเลยฟรีๆเลยนะและโดนเราอัดซ้ำอีกต่างหากนะครับนะเรียกว่าถ้ามีทาวิศาสตร์อยู่ก็ ต่อให้มีใบนี้อยู่เนี่ยคือจะตีอะไรก็ต้องคิดดีๆนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับส่วน concept ของฮอคัตเนี่ยนะครับผมนะ concept ออคัตเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยอธิบายเป็น step กันละกันเพราะว่าค่อนข้างจะเป็นเอฟเฟกต์ค่อนข้างจะตายตัวนะครับนะเพราะว่า deck นี้ก็ใส่ concept ออคัตก็มาครบอยู่แล้วและออคัตเนี่ยก็เป็นธีมเครื่องจักรธาตุมืดอยู่แล้วครับผมซึ่งเอามาเล่นคู่กับเดฟฟอร์โดได้ดีมากตามไปด้วยนะก็ deck เรามีทั้ง search มีทั้งจั่วนะครับนะ combo ในธีมเดียวเลย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า deck นี้เวลาสู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะอธิบายเป็น step by step กันละกันนะ
見えるのではない、見通すのだ。運命、お前の持ち得る最高の戦デュエル。
โอเคครับผมนะ ของผมเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับนะเริ่มต้นก็เป็นต้องอะไรครับผมจั่วก่อนเลยนะครับนะการ์ดใบบนใบนี้นะครับผมก็คือทิ้งออคัตของเรา1ใบนะครับนะ
モンスターを攻撃表示で召喚。
เดี๋ยวขออภัยครับผมคลิกผิดนะครับนะ
モンスター効果発動。
ขออภัยครับผมก่อนที่ในส่วนของการ์ดใบบนใบแรกที่ผมไล่ก่อนนะครับใบนี้ก็คือทิ้งออคัตหรือเวอร์เลกซี่ของเรานะครับผม monster นะจากนั้นนะครับผมนะทำการจั่วการ์ด2ใบนะครับนะก็สามารถเล่นได้ทั้งในส่วนของการ์ดเวอร์เลกซี่หรือออคัตก็ได้นะที่อยู่ในมือหรือในหงายหน้าในสนามนะครับ จากนั้นครับผมนะต่อไปก็คือตามด้วย Scratch Recycle นะครับเมื่อการ์ดใบที่อัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญพิเศษครับผมนะก็เลือกเป้าหมายเผ่าเครื่องจักรนะครับผมใน deck ของเราลงสุสาน แน่นอนครับผมเราก็จะเลือกในส่วนของตัวออคัตนะครับผมนะตัวของ haste นะครับซึ่ง haste นี้เราเวลาเรารีมูฟการ์ดจากสุสานเราสามารถอัญเชิญฮอคัต monster ครับผมจากใน deck เข้ามาในสนามได้เลยนะครับเราก็จะรีมูฟการ์ดใบนี้นะครับ
発動。
แล้วก็อัญเชิญครับผมฮอคัตมานะครับนะก็เรียกในส่วนของ skeleton ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็อัญเชิญลิงก์นะครับ
運命を見せてやろう。モンスターをリンク召喚。
นะครับผมนะก็ตัวเปิดนะครับ เอฟเฟกครับผมในส่วนของตัวลิงก์ของเรานะครับการ์ดใบนี้ครับผมก็คือเลือกเป้าหมายครับผมฮอคัตนะครับผมนะหนึ่งใบที่โดนรีมูฟนะครับนะเอาจริงๆก็คือเครื่องจักรแหละครับนะเครื่องจักรธาตุมืดนะครับนะเอ้ยขออภัยครับผม monster เครื่องจักรนะครับผมนะที่ถูกรีมูฟครับผมเอากลับเข้า deck นะครับนะจากนั้น search ครับผมในส่วนของการ์ดเวทมนต์กับดักครับผมนะเอาเข้ามาเซตในสนามครับนะเวทมนต์กับดักของออคัตนะครับผมเข้ามาเซตในสนามซึ่งผมก็เอากลับเข้า deck แล้วก็เอาเวทมนต์ field เข้ามานะครับเวทมนต์ field ครับผมนะส่งผลทำให้ monster ออคัตของเราเนี่ยสามารถจะใช้เอฟเฟกต์ครับผมแบบ quick effect ได้นะครับนะและแน่นอนครับผมถ้าเกิดการ์ดใบนี้ตกลงสุสานนะเราสามารถที่จะทิ้งการ์ดในมือของเราหนึ่งใบนะครับผมและเอาการ์ดใบนี้ขึ้นมือแทนได้นะครับก็การถูกทำลายได้ต่างหากนะ โอเคนะครับนะก็เปิดให้เรียบร้อย
フィールド魔法発動。
ต่อเลยนะครับนะ ก็ สารครับการ์ดใบนี้นะครับผมในส่วนของ skeleton นะครับนะก็คือรีมูฟการ์ดใบนี้ออกจากสุสานจากนั้นเลือกเป้าหมายการ์ดฮอคัตในสุสานครับผมอัญเชิญเข้ามาในสนามแบบพิเศษนะครับ โอเคนะผมก็ทำการลิงก์นะครับนะ
モンスターをリンク召喚。
เรียกครับผมในส่วนของลิงก์3นะครับนะแล้วก็เปลี่ยนร่างครับผมนะเป็น ตัวใหญ่นะครับนะแล้วก็เอาที่รูมูฟครับผมมาสวมนะครับ ก็มีตัวยืน2006นะครับนะซึ่งก็เป็นตัวที่กันตีได้ดีนะครับ
頼むぞ。モンスターを攻撃表示で召喚。モンスター効果発動。
เป็นแบ็คเยเชียนะครับผมนะโอเค circle ขึ้นมาครับ แน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดการ์ดใบนี้ตายนะครับผมนะเราก็มีในส่วนของ Desperado ครับผมเข้ามาขู่ฝ่ายตรงข้ามอีกต่างหาก
手札から永続魔法発動。
ก็เป็นอัพเทปของแบ็คเยเชียนะครับนะลง circle search กับดักเวทมนต์ให้เรียบร้อย
カードをセット。カードを伏せる
นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตาเราบ้างนะครับ
私は
เห็นไหมคือ turn แรกเราไม่สามารถจั่วได้เพราะโดน cancel นะครับจากนั้นลงการ์ดไปครับผม Twin Bullet นะครับนะลงมาปุ๊บเนี่ยก็คือเลือกเป้าหมาย1ใบทอยหัวก้อยซึ่งแน่นอนครับเรายังไม่มีการทอยหัวก้อยเลยดังนั้นทำลายได้แน่นอน
発動。待っていたぞ。
ฝ่ายตรงข้ามครับผมนะก็เรียกมานะครับ
これが俺の切り札にして最強のしもべ。これが俺の
เรียกแบทเชียนมา2ตัวครับ ตีไปครับผมนะคือให้ตายหลักๆครับผมนะเพื่อจะได้เรียกในส่วนของ Desperado เข้ามานะครับ
運命を見せてやろう。
モンスターを特殊召喚。
จากนั้นก็ตีไปครับเอฟเฟกต์ทำงานครับทอยหัวก้อยนะซึ่งก็ออกหัว3นะครับพูดง่ายคือเราจะได้จั่วฟรีๆ1ใบและทำลายการ์ด
モンスター効果発動。
monster ฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดนะครับผม3ใบได้สูงสุด3ใบนะแต่ไม่ต้องทำลาย3ใบก็ได้นะเลือก2ใบก็ทำลายได้นะครับ ก็ตีเข้าไปนะครับ
ダイレクトアタック。
ฝ่ายตรงข้ามครับผมก็เรียกในส่วนของ Eternal Soul ครับผมเรียกเข้ามานะครับ
これが俺の切り札にして最強のしもべ。さあ、モンスターで攻撃。
ถูกครับผมดิสนะเราก็รีบูฟ1ใบครับนะก็ไม่ถูกทำลายละ
よし、行く。ドロー。
ไฟโอแม่งโวยวายจริงเว้ย
永続魔法発動。
circle นะครับ
永続トラップ発動。
ดึงเข้ามาอีกทีนะครับ
これが俺の切り札にして永続魔法発動。モンスターをエクシーズ召喚。
โดนรีมูฟไปครับ อัญเชิญนะครับนะ
幻想の黒魔導士をエクシーズ召喚。
Evolution นะครับ
モンスター効果発動。
เอฟเฟกต์ทำงานครับ
運命が笑っているよ。
เราก็ใช้เอฟเฟกต์เช่นเดียวกันครับนะดึงเข้ามาครับผมจากสุสานเข้ามาไอ้ดึงจากมือนะครับเข้ามา
モンスターを特殊バトル。さあ行く。
ตีเข้ามาครับ
モンスター効果発動。運命の輪は動かせん。
ก่อนจะโดนทำลายครับนะเราก็ขอยิงสักหน่อยกันแล้วกันแล้วมันออกฟุกครับผมออกหัว3ด้วยก็ได้จั่วฟรีๆ1ใบครับและทำลาย
モンスター効果発動。
monster ฝ่ายตรงข้ามทิ้ง
頼むぞ。
ส่วนแบ็คเบเชียเนี่ยมันมี Eternal Soul กันอยู่นะครับผมเลยไม่ตายนะ
モンスター で攻撃。愚かな。
เอฟเฟกต์เช่นเดียวกันครับรีมูฟครับผมดึงกลับเข้ามาในสุสานนะครับแล้วก็
モンスター効果発動。運命が笑っているよ。
แล้วกลับเข้า deck ครับผมดึงเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับนะพูดง่ายก็คือผมจะเรียก
モンスター効果発動。
monster 2ตัวเข้ามาในสนามเลย
モンスターを特殊召喚。 <laughs> 運命が笑っているよ。
แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์เช่นเดียวกันครับนะ
モンスター効果発動。
เอาการ์ดครับผมกลับเข้า deck และเซตครับผมเอาฮอคัตขึ้นมาจั่วต่อได้นะครับ
カードを伏せる。ターンエンドだ。圧倒的に有利な。
เราเธอจั่วขึ้นมานะครับ
読んでいたぜ。
Eternal Soul ครับ
モンスター効果発動。
ดึงครับ จะ search เข้ามา search ครับผมแปะต่ออีกใบหนึ่งนะครับ
カードを伏せる。
ก็เอาง่ายคือมาเติมกระสุนหลักๆเลยครับ
これが俺の待っていたぜ。永続魔法発動。運命を見せてやろう。
ลงไปตัวนะครับ
リバースカードオープン。
ทิ้งจั่วครับ
魔法発動。トラップ発動。
ไม่ให้เราจั่วนะครับ ไม่เป็นไรครับอัญเชิญลิงก์ครับ
モンスターをリンク召喚。モンスター効果発動。
เอฟเฟกต์ครับผมทิ้งการ์ดทำลาย Eternal Soul ครับ
永続トラップ発動。
ทำลายหมดเลยครับทำการอัญเชิญลิงก์ครับ
モンスターをエクシーズ召喚。モンスター効果発動。
เหมือนเดิมครับรีมูฟไปครับแล้วก็ตีปิดเกมนะครับนะ
俺の負けだ。強固な運命の壁には爪痕さえつけることはできないのだよ。せいぜいその場しのぎに頑張ったふりを見せるだけ。
ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า deck นี้สามารถเล่นคู่กับออคัตได้อย่างสบายๆนะแล้วก็ด้วย concept ของออคัตนะครับผมก็ทำให้ deck นี้อยู่ได้ครับ <laughs> สรุปคือมันเก่งเพราะตัวมึงหรือมันเก่งเพราะออคัตวะอ่ะช่างมันนะครับถือว่ามันเล่นได้กันแล้วกันหลักๆนะครับใครที่สนใจครับผมจะเอา deck นี้กลับมาเล่นนะครับผมก็กลับมาเล่นได้นะ เพราะว่าเรามีเครื่องจักรครับผมให้ฝ่ายตรงข้ามถลุงเล่นแน่นอนเพียบเลย
我が運命力は今
อันนี้ก็เรียกว่ามือเน่ากันแล้วกันนะ
貴様ごとき。
さあ、
แต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามตีในส่วนของฮอนตายครับผมนะ
行くわ。
เราก็สามารถอัญเชิญเดฟโรโดมาใช้งานได้ทันที
さあ、モンスターを攻撃表示でモンスター効果発動。
และก็แน่นอนครับผมการันตี2ครั้งจั่วแรกครับผมนะของเราเนี่ยจะเป็นการการันตีออกหัวก้อยอยู่แล้วนะครับ ก็บังคับหัวได้ดังนั้นเดฟโรโดลงไปเนี่ยคือยังไงก็ยิง
手札からフィールド魔法発動。ターンエンドよ。
ออกหัว 2หัวแน่นอน
運命を見せてやろう。
ก็ไม่ได้จั่วนะครับผมด้วยผลของ skill ของเรานะ
カードをセット。
ตั้งโจมตีครับผมนะให้ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาหาเรื่อง
ターンエンド。
私のドロー、おいで。
เรานะครับผมแล้วก็ตอบในส่วนของ Fairy Box นะครับ
モンスターをバトルよ。行くわよ。
ไปนะครับตีมาครับนะ
モンスター効果発動。
พอฝ่ายตรงข้ามประกาศตีมาปุ๊บเราก็เปิดครับผมในส่วนของ Fairy Box ทันทีนะครับ
見通していると 言っただろう。リバースカード、
อ่ะแน่นอนครับผมนะว่า
永続トラップ発動。
เราทายถูกแน่ๆครับผมเพราะว่า2ครั้งนะครับนะที่เราจะทายครับมันออกหัวแน่ๆดังนั้นฝ่ายตรงข้ามตีมาคือตายนะครับ
おいで。モンスターを特殊召喚。
ตายไปครับ 1,700 นะครับ
力を見せてあげて。
ตีทีครับผมบังคับออกหัวนะครับนะตีมาก็คือตายครับ
モンスターで攻撃。
運命の輪は動かせん。永続トラップ発動。
ก็กลายเป็นว่าไม่ตายเลยนะครับ สุดยอด
まだフィールド魔法発動。行くわよ。モンスターを特殊召喚。
อ่ะอันนี้ถ้าเกิดเขาตีเข้ามาเนี่ยโอเคเราจะได้ลงเดฟฟาราโด
力を見せてあげて。モンスターで攻撃。
見通していると言っただろう。永続トラップ発動。
อ่ะอีกทีครับ ออกหัว และก็ออกหัวครับฝ่ายตรงข้ามก็ตายครับ สุดยอดครับผมสมเป็นอามาโซเน่จริง
こんな茶番は早く終わらせよう。私のターン、
อ่ะจั่วการ์ดครับ
ドロー。
ก็คาร์บอเอทครับอันนี้ก็จั่วเองตาม skill ของเรานะ
魔法カード、
อันนี้คือไม่มี skill ช่วยแล้วครับอันนี้โชคล้วนๆ
トラップモード
50% ครับ ออกก้อยนะครับผมก็คืออดแดกนะครับฝ่ายตรงข้ามได้จั่วการ์ด2ใบแทน
私からの贈り物だよ。カードを2枚ドローするがいい。
อันนี้ก็เวลาใช้ก็ต้องระวังด้วยนะ
運命に逆らうな。消え去るがいい。
ตีเข้าไปนะครับ
フィールド魔法発動。行くわよ。モンスターを特殊召喚。
ここまで来ればお前にも見えるだろう。運命の終幕が。
พูดง่ายก็คือถ้าเกิดการ์ดใบนี้ตายปุ๊บเราสามารถลงเฟสเดฟฟาราโดได้และถ้าเกิดเดฟฟาราโดลงสุสานปุ๊บนะครับนะก็เอาง่ายคือลงออกจากสนามเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้
ドロー。さあ、モンスターを攻撃表示で召喚。
search 1ใบทันทีนะก็ค่อนข้างจะมีมุกให้เล่นเยอะครับ
モンスター効果発動。
search มาครับผมกับดักมาแล้วนะครับผมออสลักนะครับ
手札から
เสร็จเรียบร้อยนะครับผมฟิวชั่นครับ
魔法発動。お願い。モンスターを融合召喚。
ฟิวชั่นนะครับ เคสไทเกอร์นะครับ
カードを伏せるわ。
เซตการ์ดครับ
バトル。さあ、
ตีมาครับผมถอยหัวก้อยครับ
モンスターで攻撃よ。
永続トラップ発動。
แล้วก็ออกหัวครับจบเกมชนะ
モンスター効果発動。
อันนี้คือ ถือว่าเป็น อะไรสนุกๆกันแล้วกันนะ ก็สำหรับคนที่ใจกล้านะครับผมนะหาเรื่องกับเด็กนี้แบบไม่สนใจก็อาจจะจบง่ายๆประมาณนี้กันแล้วกัน นะครับผมมีทั้งจั่วมีทั้งของเพียบครับนะ
約束した。モンスターを伏せる。
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
僕はこれでターンエンドだ。
เซตใบเดียวอย่างนี้ตาย เซตครับ ผมครับ
約束したんだ。
ก็เอางี้แล้วกันตอนนี้ขออภัยครับผมอันนี้กดผิดนะความจริงให้ดูคู่อื่นครับแต่ก็ไอ้รู้ป่ะมันว่าเห็นว่าเป็นฮอคัตกันแล้วกันนะครับผมนะก็ค่อนข้างจะขู่ฝ่ายตรงข้ามได้ดีมาก คือออคัตเนี่ยมันการันตีในเรื่องของความเก่งถึงระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับนะดังนั้นเนี่ยเด็กนี้ก็เลยสามารถจะอยู่ได้ครับนะ โอเคนะครับ
たくデュエル行くぜ。
ฝ่ายตรงข้ามเริ่มก่อนนะครับนะเคลียร์วิ่งนะครับ
スピードロイドダブルヨーヨーダブルヨーヨーの
ดับเบิลโยโย่นะครับนะอัญเชิญเข้ามาครับ
赤目のダイスの効果発動。この美しくも雄々しく翼
เคลียร์วิ่งครับ
現れろレベル7クリアウィングシンクロドラゴン。そうそう神聖なる光蓄えし
โอเคครับมาแล้วครับผมนะคริสตัลวิงครับ
いでよレベル8クリスタルウィングシンクロ魔法カード発動。スピード
ปิดลอยครับ
チューナーモンスターカードを伏せるぜ。これで俺はターンエンドだ。
เธอนะครับ
私のターン
ลงการ์ดไปครับผมขอจั่วการ์ด2ใบก่อนพอจั่ว2ใบเสร็จปุ๊บนะครับรีมูฟครับ
モンスター効果発動。モンスターを特殊召喚。ちょっと待った。リバースカードだ。
โดนถมสุสานนะครับ เมื่อกี้ขออภัยนะครับผมนะเล็งเมื่อกี้กดพลาดไปนิดนึง <laughs> ผมก็บอกไปครับผมในส่วนของ monster นะครับผมนะที่ตกสุสานจากการต่อสู้สามารถทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามได้จากการทอยหัวก้อย ครับผมฝ่ายตรงข้ามก็เรียกมานะครับ
スピードロイドダブルヨーヨー
ปิดรอยนะครับนะ
その躍動感あふれる剣撃の魂。いでよバトルだ。チャンバライダー
ตี 2ทีนะครับ
チャンバライダーの効果発動。
ครับผมถูกทำลายครับผมเราเลือกนะครับนะ แน่นอนครับผมว่าคิตันวิงแคนเตอร์เคาน์เตอร์แน่นอนนะครับเอฟเฟกเราก็เลยไม่ทำงานนะ
チャンバライダーで
อีกรอบครับ
チャンバライダーの効果発動。
นะครับนะเดฟราโดลงมาในสนามครับ การันตีทอยหัว2ครั้งครับนะก็บึ้นเลยครับระเบิดซะ
クリスタルスイッチ。愚かなモンス。
ター効果発動。
お前も
เดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามมือหมดแล้วเหลือใบเดียวครับผมทั้งสปีดลอยตายหมดแล้วครับนะ
結構やるじゃねえか。
怯えろ。
ก็ตามนี้เลยนะครับ อ่ะก็มาดูในส่วนของการ์ดกันบ้างดีกว่านะครับผมในส่วนของ deck นี้นะก็ถ้าเกิดใครมีการ์ดอยู่ก็สามารถไปจัดได้ครับเพราะว่ามันเป็น deck ที่มาจาก starter นะครับนะก็ค่อนข้างจะถือว่าเป็น deck เก่าเอาเรื่องเหมือนกันก็ขอเริ่มครับผมจากใบแรกครับผมในส่วนของ Desperado นะครับตัวนี้เราต้องไปซื้อครับผมในส่วนของ starter EX ครับผมนะก็แน่นอนครับผมใน starter นี่ก็มีการ์ดดีๆครับผมในส่วนของเผ่า Desperado เครื่องจักรธาตุมืดค่อนข้างจะถือว่าเยอะนะครับนะการ์ดสำคัญเนี่ยก็อยู่ในส่วนของ starter ทั้งนั้นนะครับนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของ Twin Bullet ครับผมอันนี้ไปแลกกับพ่อค้าได้เลย นะ อากาด้าครับผมฟอสนะครับผมนะอันนี้ก็ drop นะครับผมจากตัวของ ไซโอนะครับนะ หอคัตนะครับผมนะก็อยู่ในส่วนของหอคัตซีรีส์นะครับผมจากเมนฟอร์ส ส่วนการ์ดเอาจริงนะคือในส่วนของพวกการ์ดทองหัวก้อยเนี่ยอันนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ตามผมก็ได้นะคือเราใส่อะไรก็ได้ครับผมขอแค่ต้องมี7ใบขึ้นไปนะครับนะซึ่งก็ใบนี้ครับผมก็เป็นใบที่แลกนะผมนะในส่วนของของรางวัล duel ได้ครับผมก็แลกได้ สแคปครับผมนะก็ drop มาจากตัวของโลบะนะครับ ถามวิสาครับอยู่กับโจโนจินะครับ หอคาร์ดเช่นเดียวกันนะครับผมไนท์แมร์นะครับนะก็อยู่ในชุดของไลนิ่งนะครับ สเกลิตันครับอยู่ในส่วนของจัดเป็นฟอสกับไลนิ่งนะครับ โอเคนะครับผมเวอร์เลกาซี่นะครับอยู่ชุดเดียวกันนะครับ บิทจัดนะครับนะก็อยู่ในส่วนของ Selection Box ครับผมหรือ Burning Revolution แบนนะครับผมนะก็อยู่ชุดเดียวกันนะครับ ในส่วนของหอคอยครับผมอันนี้ต้องบอกเลยว่าอันนี้ไปแลกเอานะครับ ถัดมานะครับผมนะเวทมนต์นะครับนะอยู่ในชุดเดียวกัน ครับโอเคครับอยู่กับไซโอนะครับกับ starter ก็ได้มาแล้วนะแล้วก็ Fairy Box ครับผมอันนี้ต้องได้ในส่วนของอีเวนต์ login ล่าสุดนะครับนะที่เพิ่งผ่านมานี่เองนะก็ใบนี้ก็ถ้าเกิดใครพลาดก็คงต้องรออีเวนต์วนกลับมานะครับหรือไม่ก็ไปใส่เวทมนต์กับดักหรือ monster ที่มีเอฟเฟกต์ทอยเหรียญใบอื่นแทนได้ มาดูในส่วนของ Exit Monster ครับ ก็เป็นส่วนของเช่นเดียวกันนะครับผมชุดของ Lightning เช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็น Exit Level 4ครับผมอันนี้จะใส่ใครก็ได้นะหรือจะไม่ใส่ไปใส่อย่างอื่นแทนก็ได้เหมือนกัน ถ้ามังกรนะครับนะอันนี้ก็เป็น Exit สามัญนะครับนะอันนี้ก็เลือกเอาได้ไม่ต้องใส่ตามผมก็ได้ ในส่วนของ Decode Talker ครับอันนี้ก็อยู่ในส่วนของ Link Revolution ในส่วนของตัว Link ครับผม2ครับผมนะของออคัตนะครับผมก็อยู่ชุดเดียวกัน Link 3นะครับผมก็อยู่ในชุดเดียวกันนะครับนะ และสุดท้ายครับผมก็คือในส่วนของฟินิกนะครับ อันนี้ก็อยู่ในชุดของ Fortune นะครับนะ Future นะครับนะ ก็ประมาณนี้ครับผมนะ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับผมนะ อยากจะเอา deck เก่าๆนะครับผมนะ มาย้อนรอยจัดดูนะครับผมนะ ก็เอามาได้เลยนะครับ เพราะว่าฮอคัตก็ถือว่าเป็น deck ที่สามารถเล่นคู่กับ deck นี้ได้ดีมากอีก deck หนึ่งเลยครับ โอเคนะครับผมวันนี้สำหรับผมฮอตบีแคทก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้ครับ หากชอบ deck นี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ